ความเป็นปกติของ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัย อโหสิกรรม ที่ทำให้ เป็นทานศีล สมาธิที่ปกติ ประคับประคองหล่อเลี้ยงรักษาดูแล แต่ละส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ โดยการให้รับ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้กับตัวเอง ให้ซึ่งกันและกัน เพื่อ ให้บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ประกอบธาตุทั้งส่วนละเอียดส่วนหยาบ เป็นส่วนท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้อยู่ในสภาวะปกติ เพื่อเป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ที่เหมาะสมเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ครอบคลุม อย่างสมบูรณ์ ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ นำธรรมทั้งหมด ปรับปรุงพัฒนาให้เกิดเป็นธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ได้ตลอดเวลา เป็นปกติ ดำรงรักษานิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ ให้สามารถรุกเข้าหาธรรมกิเลสโลภโกรธหลง ได้ต่อเนื่อง เพื่อความปลอดภัยไม่ประมาท ให้ธรรมทั้งหมด ถูกพัฒนาเป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา ให้เป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เพื่อเป็นเส้นทางไหลเวียน บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในแต่ละส่วน เพื่อการปรับปรุงพัฒนาธรรมทั้งหมดให้เป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ความเป็นอย่างอยู่ที่สามารถ อยู่ได้ด้วยตนเอง หล่อเลี้ยงรักษา ตัวของตัวเองได้ สร้าง ทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ได้ด้วยตัวเอง เพื่อให้ สามารถ ครอบคลุมรุกเข้าหาธรรมกิเลส ได้ต่อเนื่องเป็นปกติ การ รักษาปกติซึ่งเป็นทานศีลสมาธิ ที่ทำให้เกิด การพัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมดให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเกิดขึ้นในทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ทำให้ มีการปรับปรุงพัฒนา ให้ทุก ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ อยู่ได้ด้วย บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ อยู่ในตำแหน่งปลอดภัยไม่ประมาทณศูนย์กลางแกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกายทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ สร้างความละเอียดให้ส่วนธาตุ ที่เป็นเส้นทางไหลเวียน กระแสธรรมบารมี30ทัศนี้ ความละเอียดของธาตุ ที่เหมาะสม กับความละเอียด ของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ขยายขอบเขต รุกเข้าหาส่วนหยาบ ที่กิเลสโลภโกรธหลง ไหลเวียน การพัฒนาปรับปรุงกิเลสเป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นได้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ความเป็นปกติ ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีมากยิ่งขึ้น ทำให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ รับรู้ ถึงบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น ทานศีลสมาธิ เป็นปกติมากยิ่งขึ้น เกิดการรวบรวมรักษา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น ครอบคลุม ส่วนของธรรมกิเลสได้มากยิ่งขึ้น เกิดความละเอียดของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ค้นพบความละเอียด ของกิเลส พัฒนาปรับปรุงเป็นความละเอียด บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการประกอบเหตุสังเกตผล ทนเอาเถิดประเสริฐนัก ของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ได้นำให้พวกเรา รับรู้ ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งสร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ประคับประคองทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ทำหน้าที่งานอาชีพ เพื่อการรวบรวมรักษา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร นำให้พวกเราอดทนรวบรวมรักษาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นทานศีลสมาธิปกติ ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวางบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งตั้งผังสำเร็จเพื่อการเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รับรู้ถึงบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเรา ได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของเรา ตลอด ที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เชิญเราได้ทำหน้าที่ร่วมกันต่อจาก